จะพาไปเดินเล่นกิมจิ
ทำท่าเมื่อกี้ใหม่ค่ะ หายใจเข้าค่ะพี่ ยกแขนขึ้น แนบหู นับ
1
2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20
เข้าไปอีกนิดนึง นี่แหละนี่แหละแล้วก็แนบพยายามแนบ โอเค เอามาข้างหลัง โอเคโอเคเอาเท่าที่เราได้ก่อนอันนี้ได้เยอะแล้วอันนี้ได้เยอะแล้ว
หายใจออก
อย่าพึ่งอย่าพึ่งเดี๋ยวยังไม่ทันถ่ายเลย กล้องอยู่ไหนเนี่ย
โอ้ตากล้องขา
ไม่ใช่มันมองไม่เห็น
นับได้เป็น50แล้วค่ะ
เดี๋ยวให้นับเป็น100ก่อน พี่เล็กเนี่ยโจ๊กตลอดค่อยๆลง เฮ้ยไม่ใช่ลงทางนี้สิเราจะไอ้นี่เราจะเอาลงท่านี้ลงท่านี้ลงท่านี้
ใช่ใช่
ลงท่านี้ กดลงไปเดี๋ยวนะ นั่นแหละนั่นแหละแล้วพี่ก้มลงมาก่อนพี่ก้มลงมาก่อน แล้วก็ค่อยๆยืดแขนมาเอาท้องให้ติดเท้าเยอะที่สุด ลงยังไม่ได้ไม่เป็นไรแต่ว่าเอาลงมาให้ติดเท้าให้มากที่สุดนะคะ
นี่ไงติดแล้ว
ติดแล้วใช่ไหมโอเค โอเค
เปิ้ลยากหน่อยนะเปิ้ลอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่อยๆทำไปแล้วมันค่อยๆยืด
ไม่เปิ้ลท้องแห้งไงกว่าจะติดท้อง
นี่กำลังเข้าข้างตัวเองใช่ไหมว่ามันมีหน้าท้องแล้วมันติดได้ใช่ไหม
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20
หายใจเข้าค่อยๆยกตัวขึ้นค่ะ ยืดหลังให้ตรงมือให้ตรงแนบหู แนบหูนะคะพยายามแนบหู นับ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20
หายใจออกค่อยๆลด